ไหน
ครับผมเพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
อยู่ที่
สระบุรีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็ทั้งมวยค่ายพี่
ตอนนี้อายุ
24ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย ดีเซลเล็กเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูมา
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางแผนมาเต็มที่ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชัยโทนครับ
เพลงมั่ง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
122ครับ
122วันนี้ต่อย 100 ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้สอบน้ำหนักยัง
122 เหมือนเดิม สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็เกินครับ
อยู่ประมาณ
ปอนด์โล
ก็มาวิ่งเนาะยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับผม
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ5-6 โล
ต่อยไม่ได้มาหลัก
ก็หลักร้อย
100บวกแล้วคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีนะครับ